คุณแม่ครับ ลูกมีอะไรจะให้ดูครับ
อะไรคะ
นี่
อืม สี่จุดศูนย์ศูนย์ อีกแล้ว ทำดีมากลูก เก่งมากลูกไฟ มาให้แม่หอมทีสิ
ครับ
อืม ทำไม โตแล้วแม่หอมไม่ได้หรือไง
เปล่าครับคุณแม่
ทำดีแล้วก็ทำดีต่อไปรู้ไหมต้องรักษาเกรดแบบนี้ไว้อย่าให้เสียการเรียนล่ะ
ครับคุณแม่ คุณแม่ครับ ช่วงนี้ลูกเรียนหนักมากๆเลยครับคุณแม่ วิชาเรียนก็เยอะเยอะต้องอ่านหนังสือทำรายงานดึกๆดื่นๆวันกลับถึงบ้านนี่สายตัวแทบขาดเลยครับคุณแม่
ตายแล้วไหวไหมลูก หาเวลาพักผ่อนบ้างนะ
ลูกก็อยากจะหาเวลาพักนะครับคุณแม่ แต่คุณแม่ก็รู้ใช่ไหมครับว่าบ้านเรากับมหาลัยเนี่ยมันไกลกันมาก รถก็ติดอีก การจราจรประเทศไทยก็แย่ ถ้าลูกได้อยู่คอนโดที่คุณแม่ซื้อไว้นะครับ ลูกคงจะได้พักเหนื่อยมากกว่านี้ครับคุณแม่
งั้นเดี๋ยวแม่ไปรับที่มหาลัย
อ๋อไม่เป็นไรครับคุณแม่ เออคือลูกเกรงใจครับ ลูกไม่อยากลำบากใครครับคุณแม่
แม่ไม่ใช่ใครนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณแม่ ลูกหมายถึงถ้าคุณแม่ไปรับลูกใช่ไหมครับ ร้านคุณแม่ก็ต้องดู ลูกค้าคุณแม่ก็ต้องเอาใจ แต่ถ้าคุณแม่ให้ลูกไปอยู่คอนโดเนี่ย ลูกก็คงไม่ต้องลำบากใคร ถือว่าเป็นรางวัลที่ลูกได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับคุณแม่
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าแม่ไม่อยากให้ไฟไปอยู่ไกลหูไกลตาแบบเนี้ย แต่ไฟก็โตแล้วอะเนาะ แม่อนุญาต
ฮะ
แม่อนุญาตให้ไปอยู่คอนโดได้
ขอบคุณครับคุณแม่
อะไรอะไรวางแผนกันมาปะเนี่ยไม่ยกน้องยกนิ้ว
เปล่านะครับคุณแม่โอ้กินข้าวเลยครับครับ
นั่งให้เรียบร้อยสิต้องให้บอกทุกอย่างหรือไง
ครับ
อ่า อาบน้ำแล้วค่อยหอมสดชื่นหน่อย ไม่วะ ไม่หอม หืมกลิ่นแม่งเหม็นมาถึงในห้องเลย เฮ้ย น้ำเลยวะ หืม กลิ่นมาจากมึงนี่เอง ใครเอาปลาร้ามากินวะเฮ้ย ใช่แม่งไหลไม่หยุดเลย กลิ่นโคตรตวง เดี๋ยวก่อนมึงเจอกูขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บ
ที่ฉันเห็นนะกระป๋องเบียร์ยังคามืออยู่เลย
นั่นน่ะสิเมาตลอด ฉันน่ะได้ยินเสียงเปิดกระป๋องป๊อกอา ป๊อกอาทุกวัน ยังสงสัยอยู่เลยว่าอาทิตย์เนี้ยทำไมหายไป
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
อ๋อ ขี้เมาห้องเนี้ยสิโดนแทงตาย
ฮะ
ตายมาเป็นอาทิตย์แล้วน้ำเหลืองนองเลย
น้ำน้ำเหลือง
เชี่ย ไอ้น้ำที่กูดมเมื่อกี้
นะนะไอ้นะ นะ นะเร็วนะ
อะไรของมึงเนี่ย
ขอกูเข้าไปหน่อยขอกูอยู่ด้วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงหนีใครมา
ของกูมีคนตายฉันบนห้องตรงกับกูได้เลยน้ำเหลืองแม่งไหลอย่างนี้เลยขอกูอยู่ด้วยหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้มึงเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวเผื่อเขาตามมึงมา
เขาจะตามกูมาทำไมกูไม่ใช่ญาติเขาด้วยซ้ำ
ก็มึงพูดถึงเขาอะกูไม่อยากเจอผี
กูก็ไม่อยากเจอแต่ถ้าเจอด้วยกันมันดีกว่าใช่ไหมนะ
ไม่ดีมึงเจอไปคนเดียวนั่นแหละดีแล้ว
ขอกูอยู่ด้วยคืนเดียวคืนเดียวขอขอคนเดียว
ไม่ได้
ขอกูไปแป๊บเดียวขอเข้าไปแป๊บเดียว
ไม่ได้
ไอ้น้าใครปีน้องมึงอะ
ไอ้ไอ้ไอ้ นะโมตัสสะนะโมตัสสะไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว